อุ้ยโดน โหโดนโบดอมแช่ โหต้องถอยวะ แต่ต้องตะ ถอยไม่ทันเราก็ตายให้คุ้มถอยไม่ทันก็ตายให้คุ้มถอยไม่ทันก็ตายให้คุ้มโจุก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 บอกเลยอัตราเฟี้ยวอัตราจิงโจ้
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับกับ KAK User นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ATA โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจัดอันดับกันเลยดีกว่านะครับ
Okay.
เพราะว่า tank fighter ตัวนี้นี่เฟี้ยวมาก เราต้องไป จัดสักหน่อย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ กันใน map แล้วนะ แล้วก็มาเลนล่างนะเจอแวนกับโบดอมนะครับ เดี๋ยวเราแทงให้เดี๋ยว เราแทงให้เราแทงให้ เอาไหมเฮ้ยไม่ได้วะไม่ได้วะถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้วะ เฮ้ย เริ่มต้นเกมมาก็เริ่มนะ อุ้ย จิงโจ้จิงโจ้ไปจิงโจ้ไปอย่ามายุ่งกับพี่อย่ายุ่งกับพี่โอ้โหพี่คิวแหลกพี่คิวแหลก มา เจ้าเหรอเจ้าเหรอแวน อย่ามายุ่งกับ ATA ผมนี่สุดยอดแล้ว tank fighter ใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งบวก เฮ้ยมันมาอีกแล้ววะมาอีกแล้ว
Okay.
มาอีกแล้วต้องเอาวะต้องเอาแวนก่อนเฮ้ยไม่ถึงวะ ตอนนี้ผมว่าหลังเกมเนี่ยเล่นลำบากอยู่นะเพราะว่า ทีมเขาเนี่ยตัว late game เยอะไง
Okay.
เฮ้ย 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 รอดไหมเนี่ยเรา รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยตายนายต้องตายวะนายต้องตายวะโอ้เรียบร้อยครับ2ตัว คือเพื่อนได้หมดเลยผมไม่ได้วะ เอ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะอันติเหรอจะอันติเหรอ เฮ้ย มีแววจะตายมีแววจะตายอัตราเราต้องหนีอัตรา
Okay.
ว่าต้องกลับบ้านก่อน โอ้โหเพื่อนคิวยับตอนนี้ คือ carry เราได้ไป3 kill ตั้งต้นเกมอย่างงี้นี่เกิดแน่นอนฮะ เดี๋ยวเราจะจัดแวนเองเดี๋ยวจะจัดแวน
Okay.
ตายไปสิตายไปสิ เฮ้ยโบดอมมันยังเหลือแช่อยู่นะ โอ้สวยครับ อะไรวะเพื่อนยังเกิดเกมนี้ เพื่อนยังเกิด เพื่อนยังเกิด เพราะว่าเราแท้งดี เอาครับเอาครับ เอา อะไรวะเพื่อน เหลือให้ผมบ้างก็ได้โอ้โห อะไรวะเนี่ย เก็บเลือดกันฮะ อัตราเก็บเลือดไป เกมนี้คืออาจจะชนะแบบชิวๆได้นะถ้าเราไม่ประมาทนะ เฮ้ย มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว มันมาแล้วเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ โหแล้ว3ตัวด้วยนะ ข้างล่าง แต่น่าจะเอาอยู่นะครับ บอกเฮ้ยถอยดิเพื่อน เดี๋ยวนายโดนปิดตำนาน เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้จริงๆผมนึกว่ามันจะโดน เอาไป คิดจะพักคิดถึงอัตตาคิดจะพักคิดถึงอัตตา คิดจะพักในบ่อคิดถึงอัตตา โจ๊ะโจ๊ะจุ้มเรียบร้อยฮะอุ้ยอุ้ยตายโอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่เขาคุ้มนะผมว่าเมื่อกี้ เฮ้ย นายไม่เล่นแล้วเหรอ อย่าบอกว่าเพื่อนโยนเกม โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้ไม่ไหวนะ อย่างนี้ไม่ไหวนะ โหเราเป็นตัวฟาร์มของทีมนะฮะ ล่างโดนล่างโดน ตอนนี้ล่างโดนครับต้องไปให้ไวต้องไปให้ไว จ้ำเลยจ้ำเลย ไปเดี๋ยวเราแทงเอง
Okay.
เราแทงเอง ตายตายซะตายซะเฮ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เติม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  อุ้ย เกือบตายครับผม โอ้โหอะไรวะ เพื่อนเติมช้าไปนะเมื่อกี้อย่าไล่ลึกอย่าไล่ลึก โอ้เกือบตายเมื่อกี้ผมยืนในอย่างนานสงสัยเพื่อนไม่เห็นเลย
Okay.
มังกรจังหวะนี้ต้องได้แล้ว เอาไหมเพื่อน มังกร มังกรมังกือ มังกรมังกือตีเข้าไป ตีเข้าไป โชว์เรียบร้อย
Okay.
เดี๋ยวเราแทงเองเดี๋ยวเราแทงเอง เรียบร้อย เรียบร้อย จะมีใครอีก ต้องเล่นเมดต้องเล่นเมดไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยต้องถอยจังหวะเนี้ย อุ้ยต้อง อู้ อู้ ผมว่าผมไม่รอดว่ะ โอ้โหมันเยอะจัดอะ โหเยอะจัดแล้วผมคิดว่าผมไม่รอดแล้วผมก็เลยยืนบวกเลย สวยจ้า ไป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  ไป เฮ้ยโอ้โหโดนฉีดตาย เธอฉีดว่าเฮ้ย ฉีดใส่เพื่อนแล้วเหรอฉีดใส่เพื่อนฉีดใส่เพื่อนเรา ตายตาย เราจะไม่ให้เธอรอด อูออกครับ เฮ้ยเอาวะเอาวะ
Okay.
เรียบร้อย ตายในบ้าน เฮ้ยมันจะฉีดอีกแล้ววะเพื่อน มันเป็นหมอหรือไงมันเป็นหมอหรือไง เฮ้ย โหป้อมเราไปอย่างเร็วครับตอนนี้เราเสียเปรียบมาก ผมเกลียดมากเลยเวลามาเจอเล่นแล้วเจออะไรเงี้ย คือไม่พร้อมคุณไม่น่าเล่นน่ะ อะไรวะเนี่ย
Okay.
ไม่เป็นไร อัตตาต้องได้อัตตาต้องได้ เฮ้ยเมดเราโดนวะ ทันไหมเนี่ย อุ้ยได้วะเมดเรารอดอยู่
Okay.
เฮ้ยถอยถอยถอย carry อุ้ย ไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้เหมือนจะมีคนล้วง carry เราถอยก่อนเพื่อน เฮ้ยทำไมขยันบวกจังเลย อุ้ย จุกจูบจุก กระโดดอย่างจิงโจ้ จังหวะนี้ต้องตายแล้วล่ะต้องตายแล้วล่ะ นายต้องไม่รอดว่ะ
Okay.
เฮ้ยนาตยาครับนาตยาอย่าให้มันไปฉีดยาเราเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยเป็นไงเป็นไงไหม นายไม่รอดอ่ะบอกเลย นายไม่รอดนายไม่มีทางรอดโบดม โบดมนายไม่มีทางรอดว่ะ เป็นไง เป็นไง อัสตาอัสตามาว่ะ โอ้โห สี่ตัวยังเฟี้ยวขนาดนี้ สี่ตัวยังเฟี้ยวขนาดนี้ เฮ้ยนายจะเอาเหรอ เฮ้ยเอาบ้านก่อนดีกว่าเพื่อน โอ้โหสุดๆครับตอนนี้ carry เราเกิดสุด
Okay.
ๆเรียบร้อยครับ เอาจะเอาจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอา เอาแล้วเพื่อนไม่ตามแล้วเพื่อนไม่ตาม แล้วเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตามทำไงเพื่อนไม่ตามทำไงอุ้ยโดนฉีดโดนฉีดเพื่อนโดนฉีดอุ้ยตายครับ เฮ้ยต้องถอยแล้ววะจังหวะนี้ อ๋อถอยถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนเฮ้ยถอยถอยถอยเถอะ โอ้โหนั่นไง โดนฉีดตูด ไปเราถอยก่อนเราถอยก่อน เอา เพื่อนผมรู้ว่าเพื่อนจะเก็บตังค์ให้ถอยเพื่อน เหมือนบอดอมจะไปเอาเอมิลี่ข้างบนนะ อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย อัตตาอัตตามาวะอัตตามาวะ อัตตาลองแรปดิโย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  เย่เย่ บอลหน้ารอด บอลหน้ารอดบอลหน้ารอด เฮ้ยเราต้องปกป้องเมดก่อนเราต้องปกป้องเมด จะไม่มีใครทำร้ายเธอได้ เรานี่พระเอก เธอจะหนีไปไหน มา อะไรก็มาอะไรก็มา อะไรก็มาวะ
Okay.
สี่ตัวก็สู้เว้ยสี่ตัวก็สู้ว่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ยเมดเราโดนล้วงว่ะ โอ้ตายหมดทีมครับ ว่าจังหวะนี้น่าเอ็นแล้วนะ
Okay.
ให้เพื่อนเราไปเอ็นไม่ดีเหรอ ให้เพื่อนหน้าเกมคือหน้าจบเกมมากเลยตรงนี้ อุ้ย โดนครับ เอาไหมเอาไหม เอาไหมอุ้ยไม่เอาไม่เอา มันฉีดอะ เจ็บตูดผมยังไม่ป่วยครับหมอ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ไปถอยถอยถอย เป็นไง เจ้าจะมายุ่งกับข้าไม่ได้ ข้านี่แหละเทพแห่งการแทงและไฟเตอร์ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่เอาไม่เอา เพราะจังหวะนี้ต้องรวมกลุ่มจังหวะนี้ต้องรวมกลุ่ม
Okay.
เฮ้ย เฮ้ย mage เราต้องปกป้อง mage ต้องปกป้อง mage ต้องปกป้อง mage ไว้ก่อนนะอุ้ยตาย mage เราตายครับ อุ้ยโดน โหโดนโบดอมแช่ โหต้องถอยวะ แต่ต้องตะ ถอยไม่ทันเราก็ตายให้คุ้มถอยไม่ทันก็ตายให้คุ้มถอยไม่ทันก็ตายให้คุ้มโอ้โหจุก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 บอกเลยอัตราเฟี้ยวอัตราจิงโจ้จิงโจ้
Okay.
เรียบร้อยเป็นไงเป็นไง เฮ้ยไม่เอานะเธอ ไม่เอาดิ อย่ามายุ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโอ้โดนหมอฉีดยาตายแล้วครับ แต่ผมว่าเขาคุ้มนะคือน่าจะจบเกมได้นะ
Okay.
น่าจะจบได้แล้วแหละจบเลยเพื่อน โอ้ยไม่ได้ เฮ้ยเอมิลี่ใจเย็น เอมิลี่รีบจังเลยอ่ะ โหรีบจังเลย ไม่รออัตราเลย ผมกลัวบอแดมเอ้ยบอดอมบอแดมบอดอมเอ้ยกลัวบอดอมแช่ว่ะ เฮ้ยนั่นไง สิเอาบอสิเอาบอเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตายตาย ตายแต่เรายังมีเกิดตายแต่เรามีเกิดจำเอาเลยจำเอาเลย จำเอา ถอยครับต้องถอยต้องถอย จะเอาบอดอม จะเอา จะเอา อุ้ยอุ้ย
Okay.
อย่าไม่เอา อุ้ยต้องถอยวะผมว่าต้องรวมกันวะถ้าแบบไปเมื่อกี้ตายอีกแน่เลย โอ้ยป้อมแตกแล้วเพื่อน โอ้ย ทำไมเอมิลี่เราห้าวจังเลย เอมิลี่เราห้าวจังเลย โหเริ่มมั่วกันแล้วนะตอนนี้ ตำแหน่งเริ่มมั่วกันแล้ว อุ้ย ตาย ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ก็โดดอย่างจิงโจ้ ต้องหลบต้องหลบต้องถอยจังหวะนี้ คือทีมเสียเปรียบมากตอนนี้ โดดอย่างจิงโจ้ น่าจะรอดอยู่นะ โดดอย่างจิงโจ้ กันบ้านไว้กันบ้านไว้ เดี๋ยวเข้ามา เมดเติมเลือดก่อนเมด คือทีมเราเข้าไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้ผมว่าอาจจะแพ้ได้นะเกม ยากว่ะ โหแล้วมังกร โอ้มีสิทธิ์แพ้ว่ะ คุณผู้ชม เนี่ยจังหวะเนี้ยคือเมดหน้าแช่มากเลย เอ้ยช้าไป โอ้น่าจะแพ้ครับ อะไรวะเนี่ย เอมิลี่ เอา หนีทำไมอะเหลือแค่3ตัวเมื่อกี้ไม่น่าหนีนะ อะไรวะเนี่ย โดนตีตื้นนะฮะตอนนี้ ว่าแล้วหลังเกมนี้เล่นยากมากเลย สวยจ้า เอ้า ต่อสิ โอ้โห แล้วเราทีมเราเข้าไม่ถึง carry แล้วด้วย พอเข้าไม่ถึง carry เนี่ยทีนี้มันก็ลำบาก สวยสวย
Okay.
ได้อยู่นะยังพอได้ โดนล้วงอีกแล้ว เรียบร้อย โดนฉีดตาย อุ้ย มา เปิดเองวะเพื่อน เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ที่บอกเมื่อกี้ตีตัวแท้งกันโหแพ้ว่ะ พระเจ้า
โอ้โหสำหรับเกมนี้เราก็แพ้นะครับคุณผู้ชม จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่พร้อมนะครับไม่ควรจะมาเล่นเลยนะ มันทำให้เพื่อนในทีมลำบากนะบางคนเขาก็จริงจังนะโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่ผมนะครับผมไม่ได้จริงจังอะไรไม่ได้คิดมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันมาไว้ด้านล่างเลยนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับผมจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวเองจะเทพนะโอเคถ้าใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาเลยครับชื่อนี้เลยนะ
Okay. Okay.
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบกันไปเท่านี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ